สวัสดีครับ ช่องยายมัย Official ครับ โดยแอดมินปาโกสุริโยบันทาครับ รายงานพี่น้องครับ ตอนนี้มาถึงเรียบร้อยแล้วครับ วัดโกกกราก สมุทรสาครครับพี่น้องครับ พญารัตน์เฮาก็ดับเครื่องมันงานครับ เฮาเคยจอดนี่ก็เลย ตรงดิ่งครับ มาหม่องนี้ครับ แต่ว่ารถแม่ลำไย เข้าไปจอดลานปูนทางในครับ อีกคันหนึ่ง แต่ว่ารถจานนักดนตรียังบ่มาครับ คุณครับ รถแม่ลำไย ไปจอดกับรถสาย รถสายครับ แม่ลำไย ผมมีแล่นกลับไปทางใน อาจจะจอดอยู่กับรถสายนะครับ มาปีที่แล้วก็จอดเดือนนี้แหละครับ ปีที่แล้วมาเจอระเบียบ ปีนี้บ่เห็นครับ บ่ฮู้ว่างานเขาเริ่มเมื่อใดครับ งาน 10 มื้อ บรรยากาศเช้าๆ เดแซม
ครับผม
เป็นจั่งใด
หนาวหลาย
บ่คือมื้อวานเนาะ มื้อวานนี่ทั้งลมเนาะ
ไคแน่ มื้อนี้บ่ลม
ปีกายเฮาก็จอดอยู่นี่เด้
แม่นครับ ปีนี้ล่ะ
แต่ว่าปีนี้เขาสิว่าจั่งใด ปีกายเฮาบ่พ้อระเบียบอยู่นี่ ย่างไปหม่องเล่นกับพุ้นละพี่น้องครับ พุ้นเด้อ นี่เลยครับ จุดที่เฮาเล่นครับ ข้างโบสถ์ลอยฟ้า ข้างโบสถ์ลอยฟ้า
ยังเปิดไปเนาะ ยังสอบคนนี้บ่มีดอก
นอนนี่ 6 โมงครึ่ง เกือบโมงหนึ่งครับ ตอนนี้โมงหนึ่งครับพี่น้องครับ ก็จอดนี่ลูกๆ ครับ อากาศยังเย็นครับ นอนยังบนรถได้สบายเลย นอนบนรถได้สบายเลย ขึ้นล่องสุดท้ายครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาเดินทางไปที่สระบุรีอีกครับพี่น้องครับ ดอนพุด ยายไม้ขึ้นยางแดๆ ไปหยัง ยายไม้ เจ้าสิไปหยัง เจ้าสิไปเบิ่งเฮ็ดหยัง เจ้าเป็นผู้ต่อไฟบ่ บ่ต้องใส่ก็ได้ไฟ อยู่บ่เดิก ตี 1 6 ทุ่ม ห้องน้ำก็เฮ็ดใหม่เด้ นี่แหล้ว แต่ว่าบ่มีคนดูแลขนาดนั้นนี่
เสียงอีสานมาเขาให้จอด
บ่
อืม
ก็เลยลงไปหัน
อืม
คุยกันแล้วบ่
เออว่าหัน
เมื่อกี้นี่บ่
อืม ว่าเสียงอีสานมาเขาให้จอดหันแล้ว
บ่
อืม
มันก็ดีตัวละ
ก็จังว่าติล่ะ
เสียงอีสานยังหลายคันตัว จอดเขาจังเคลื่อนไปบ่ยากดอกพุ่นครับรถมีลำไรจอดอยู่ทั้ง
ไม่สิเวที
ฮะ
เวทีตั้ง
พุ่น เห็นบ่โบสถ์แหลมๆพุ่น คนบริจาคหลายเด้ คนบริจาคหลายผู้ละหมื่นผู้ละสี่เห็นบ่หลังคาสูงๆพุ่น
ก็แสดงว่าไปจอดข้างนอกน่าจะได้พวกเจ้าคือพากันรู้เข้าไปใน
อ๋อเขาให้เจ็ดปีที่แล้วจอดนี่นั่นไงเห็นบ่โบสถ์พุ่น นั่นล่ะข้างนี้เลยแสดงข้างโบสถ์นี้เลยครับ ปีที่แล้วแถวนี้ก็เห็นเขามีเครื่องเล่นครับมีอันนั้น เขาว่าจะรับรถรับหยังเขาก็บ่ให้เราจอด แต่ว่าคันรถบัสเขาให้ไปจอดเขาจังเคลื่อนไปมันก็ใกล้ขึ้นมาอีก เคลื่อนไปมันก็บ่ยากดอก
รถมาก็บ่อยากกันไปก็บ่ยาก
เคลื่อนไปก็บ่ยากช่องยายมัยคือบ่มาถ่ายคลิปเจ้าของเนี่ยนี่
หนาวแฮง
โอ้ <laughs> 106 70 170กว่ากิโลครับ176กิโลซ้ำว่า180กิโลแล้วครับมาฮอดแล้วครับออกจาก ทับกวาง ตี 4กว่าครับ ตี 4กว่าๆ ครับย่างมานี่นะครับ เอาน้ำสังกะสีครับ เมื่อก่อนหลายครับเดี๋ยวนี้ เหลืออยู่บ่กี่ห้อง บ่มีคนดูแลครับดูแลกันเองแหละครับผม เข้าไปใน ทางในก็สิ ก็มีห้องน้ำวัดแหละครับผม มีห้องน้ำวัด พม่าหลาย คันให้จอดนี่ก็ดีครับแต่สำคัญเขาสิให้จอดบ่
ครับ สังฆทานก็มากันแต่เช้านะเรา มา ของสังฆทานเรามีนะครับมีทั้งผ้าไตรมีทั้ง อัฐบริขารต่างๆนะฮะ มีเครื่องสังฆทานสังฆทานานี้นะครับมาได้เลย อยู่ทางด้าน
เมลไม่ได้จอดนี่ครับพี่น้องครับ เหลืออาจารย์นักดนตรี
อาหารหน้าเข้าโบสถ์ก็ นั่นแหละครับ อยู่ซ้ายมือ
เดินกว้างครับปกติก็เดินกว้างแต่เพิ่นก็อนุรักษ์ไว้ให้ รถคนมาเที่ยวแหน่รถนั่นแหน่นะครับ ก็ลองเบิ่งว่าเพิ่นสิให้มาจอดบ่จอดก็จั่งเคลื่อนมาเนาะก็บ่ยากครับ
น้ำพุทธมนต์เอาตรงนี้เลยครับเอาตรงนี้เลย เราทำพิธีแล้วนะครับเราทำพิธีแล้ว
คุณครับตรงที่หมอลำแสดงครับศาลาครับ วัดโกรกกรากสมุทรสาคร
ต่อจ้า ดีจ้า
ส่วนมากก็จะเป็นร้านค้าร้านขายครับเยอะแยะไปหมดอาหารการกิน ครับ ยังเงียบๆอยู่พี่น้อง บ่ทันได้ตื่นอยู่ผู้สิขายของให้กินก็ได้ ครับเยอะแยะครับนี่ครับดงมันเลยครับขายของนะครับเฮาเล่นอยู่ตรงทาง โบสถ์ด้านขวา วัดโกรกกรากครับ เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับยายไหม Official ครับโดยปาโกสุริโยบันทาครับ ปาโกสุริโยบันทาแอดมินยายไหมครับพี่น้องครับสวัสดีครับ